เป็นการต่อสู้เป็นการประดาบกันเป็นการต่อสู้กันในตัวต่อตัว ท่าน เอาบุตรของมูอาวัตซึ่งเป็น ลูกของ นะฮะและอับดุลลอฮ์ มูอาวัตเป็นบุตรของไอ้โทษเอากับมูอาวัต ชื่อผิดใส่มั่วไปตรงกลางซะแล้วเอา
เรียบร้อยครับ
เอากับมูอาวัตซึ่งทั้งสองเป็นบุตรของฮาริสเป็นบุตรของอัฟรอ แม่คืออัฟรอ นะฮะทั้งสองก็ก้าวออกไปเลยอับดุลลอฮ์บุตรของรอวาฮะก็ออกมาเพราะทางนู้นมาสามคนมีอุตบะมีชัยบะมีวะลิดนะครับ
เนี่ยครับ
มีพี่น้องสองคนแล้วก็มีหลานมาคนหนึ่ง
เข้าตะขอเดียวนะครับ
นะก็คือลูกของอุตบะอับดุลลอฮ์บุตรของรอวาฮะก็ออกมาก้าวออกมา
กบยางเทอโรเวอร์ชันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวลายนะครับ
แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้โอกาสนี้กลับไป เพราะว่า ทั้งสามเป็นชาวอันซอร
ไซส์กำลัง ดีนะครับ
นะท่านรอซูลก็เรียกอุบัยดะห์ของฮาริซะแล้วบอกว่า
ก็ ตามกัด
แล้วก็อัล
มารอบหนึ่งแล้วนะครับตีย้ำอยู่พักใหญ่นะครับเพิ่งจะ
ทั้งสามคนขึ้นไปเพื่อต่อสู้กับทั้งสามคนที่ของชาว
กัดซ้ำเนาะนะครับสงสัย ค่อนข้างนานนะครับผม
มักกะ
เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ
ฮัมซะห์ก็สู้กับชัยบะ
ติดตะขอเดียวนะครับนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกบยางเทอโรนะครับผมกับไม้กลอง
สู้กับวะลิดอันก็ฆ่าวะลิดได้
ธรรมชาติแบบนี้เนาะนะครับผมนะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เนาะนะครับ
อุบัยดะห์ของฮาริส กับอุตบะห์
โอเคครับกบยางเทอโรครับสุดยอดครับ
ก็สู้กันในลักษณะเดียวกัน